รัฐบาลไทยในค่ำคืนในวันอ่าในงวดวันที่สิบหกนะคะตุลาคมในวันพรุ่งนี้นะคะอะใครเข้ามาแล้วฝากเคาะหน้าอ่าฝากกดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนหนูถ้าหนูตามแปลว่าไม่ถูกเลยไม่อย่าตามนะคะเอออย่าตามนะลูกนะ <laughs> อย่าตามนะลูกนะนะอย่าตามนะเออเป็นผู้ชมที่ดีแล้วกันนาะอเออนะคะเพราะฉันใส่ไปเยอะอยู่นะคะออถ้ารู้ว่าเออตามแล้วไม่มาอย,อ,ยอย่าอย่าอย่าตามนะคะออะทุกคนนะคะฝากกดแชร์ด้วยนะเลขทูปนี้นะคะเผื่อใครได้แบบว่าอุ๊ยเอาไปแบบลุ้นโชคเสี่ยงโชคกันนะเออ แนวทางลงให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะลงให้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวให้ดูกันว่าแนวทางให้เป็นเลขอะไรนะคะจะมาตรงกันกับเลขทูบไหมเลิศฟันตัวไหนห้าหนึ่งสามค่ะสามหนึ่งห้าแนวทางของไอติมให้สามหนึ่งห้านะคะฟันที่เลขห้าน่าจะเป็นเลขเก้านะทุกคนนะคะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูแบบชัดๆก่อนนะคะ เลขทูบเนี่ยส่วนใหญ่จะมาแนละ้วทุกคนนะคะ mm hmm. เคยแบบว่าเลขทูบเคยเข้าสามตัวแตกสองตัวมาแล้วนะ mm hmm. ฝากกดแชร์ด้วยทุกคนนะคะคอมเมนต์ว่าโชคดีให้หน่อยก่อนนอนใครเข้ามาดูไลฟ์สดคอมเมนต์ว่าโชคดีด้วยนะคะ mm hmm. ใครพิมพ์ว่าโชคดีพรุ่งนี้ขอให้รวย mm hmm. กลมไปเลยนะคะ mm hmm. เออเลิศเดีย๋ยวเพิ่งด่วนสรุปกันนะคะทุกคนขา อย่าเพิ่งสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไปหาซื้อกันนะคะลอตเตอรี่นะคะค่อยซื้อพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะคะทุกคนขาตอนนี้มันค่ำมืดแล้วนะคะหลายๆคนเตรียมแล้วนะคะเห็น <He S 2> เลขทุกวันนี้ปุ๊บเตรียมสตาร์ทรถละนะคะเตรียมสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะเออไปหาที่ซื้อแล้วนะคะซึ่งลืมไปว่าลอตเตอรี่เขาไม่ได้ขายกลางคืนนะคะเออตามปงตามปั๊มเขาไม่ได้มีนะคะเปิดขายตอนกลางคืนไม่มีนะคะทุกคน เขาเปิดปิดพร้อมกับเกาแฟอเมซอนนะคะหลายๆคนเตรียมแล้วนะคะเห็นเลขทูบป,ปุ๊บไปแล้วเตรียมตัวละหยิบกุญแจรถเตรียมสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะลืมไปนะคะว่าตอนนี้คือสามทุ่มครึ่งแล้วนะคะเออเตรียมตัวที่จะไปแล้วนะคะไปหาซื้อตามปั๊มปอตอแล้วแผงลอตารี่อยู่ตรงไหนไปแล้วนะคะเออเลิศนะคะหลายๆคนขคนลุกนะคะคนลุกกเลขทูบเนาะ เล็กมาละพรุ่งนี้ปังๆพรุ่งนี้อุ้ยเล็กทูบคือชอบมากเลยอะเดี๋ยวไม่ทันนะฉันพูดเสียงดังไม่ได้นะเธอนะฮะข้างๆบ้านคือเขาหลับเขานอนแล้วนะคะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหน้าเซเว่นเลยค่ะนะฮะเธอจะไปหาหน้าเซเว่นไม่ได้นะคะเออมันปิดแล้วตอนเนี้นะคะทุกคนนะฮะให้รู้เวลาเวลาด้วยนะครับ สองทุ่มครึ่งตอนนี้สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะเออค่อยไปหาพรุ่งนี้เช้านะคะเออค่อยไปหาพรุ่งนี้เชา้าเอานะคะมีก็ซื้อไม่มีก็ไม่ต้องซื้อนะคะเธอนะฮะเวลาไปนั่งกินหมูกระทนะนีะ่ยพอคาไม่คาลอตเตอรี่มาเปิดแทงขายเนะี่ยไม่อยากจะซื้อกันนะคะแต่พอมีเลขเด็ดปุ๊บเนี่ยเราไป,ไปตามหาแทงลอตเตอรี่มันไม่ได้นะคะทุกคนมันยามวิการแล้วนะคะทุกคนขานะฮะ เออ,ออกไปหาซื้อลอตเตอรี่ตอนนี้นะคะมันไม่ได้ลอตเตอรี่นะคะมันจะได้ผัวนะคะเออมันจะได้ผัวแถวป่าอ้อยนะคะอ,อืมและวมารฟังด้วยนะคะผู้ชายบอกตกใจนะคะเออตกใจมากเลยนะคะคุณป้าขับมอเตอร์ไซค์นะคะออกข่าวหน้าหนึ่งนะคะไม่ได้นะโยงมาที่เพจเลือนนาคาไม่ได้นะคะเออพาดหัวข่าวนะคะคุณยายวัย จ็ดสิบดูไลฟ์สดเลขทูบเพจเรือนนาคาในเวลา2 1นาฬิกา30นาทีขับมอเตอร์ไซค์ออกไปผ่านป่าอ้อยโดนผู้ชายเมายาลากไปข่มขืนกลางป่าอ้อยนะคะจากการตรวจสอบพบว่านะคะเออคุณยายถูกฆ่าแต่ไม่ถูกข่มขืนวันอาจข่มขืนไม่ลงนะคะ เออมันก็ไม่ได้เป็นติวนี้ไม่ได้นะเอนะเพราะฉะนั้นคือคือค่อยไปหาพรุ่งนี้ทาวนะคะทุกคนนะฮะเออหนึ่งพันเก้ารอยคนดูสวัสดีด้วยนะคะอย่าโมแต่หัวเลาะกันนะคะให้ดูเลขดูหวยกันด้วยเนาะดูเลขดูทูบกันด้วยนะคะ,ปะ,คะไปซื้อกันให้ทันนะคะตรงกับเลขอันก็อย่าม้าก,กันนะคะเพราะไอติมไม่ได้เป็นคนขายนะคะมนคนให้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าซื้อไม่ได้ไปตรงกับเล็กอันก็ไปด่าเจ้ามือนะคะทุกคนอย่าไปด่าฉันนะคะว่าเออซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้เลยเล็กอันนู่นนี่นั่นนะคะตบปากนะคะเพราะว่าคืออันนี้เป็นคนให้นะคะเออถ้าบน่บนบ่นกับเจ้าเจ้ามือนะคะว่าทําไมถึงไม่รับนะคะเออเลขสวยเนาะเก้าสี่หัวเราะหัวเลยซื้อไม่ได้เลย,เล,ยเลขอัน้นโอ๊ย ให้มาก็เลขอันซื้อไม่ได้เลยนะเธอนะะมาบ่นเสยฉันนะคะฉันไม่ได้เป็นคนขายนะคะจันไม่ใช่เจ้ามือนะคะอุยเล็กเนี่ยคืนเนี้ยสำนักหมอดูเขาก็เริ่มปล่อยกันละว,วันเนี้ยเขาเริ่มปล่อยแล้วว่าราสีไหนจะถูกหวยเนะี่ยเขาเริ่มปล่อยแล้วนะคะเออพอมาโดนราสีตัวเองปุ๊บเนะี่ยคือใส่เลยเต็มที่นะคะเออ หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในปฏตพีดวงขึ้นนะคะราศีราศีนี้ที่หนึ่งนะคะมีเกณฑ์ถูกรางที่หนึ่งนะคะนำใส่เต็มที่เลยนะคะเพราะว่าทุกสำนักปล่อยมาราศีไม่ตรงกันสักราศีเลยนะคะอีกสำนักหนึ่งราศีกันอีกสำนักหนึ่งราศีตุลน,นะคะเออก็นำใส่เลยนะคะมันก็ตรงกับ ราศีของเราปุ๊บเราก็นำใส่เลยจากที่ไม่เล่นไม่เล่นปูเอ้ยคนลูกคักนะครมาเห็นราศีตัวเองนำใส่เลยหมอดูก็ขยันนะหมอดูก็ขยันให้นะราศีนะคะเออบางทีก็ไปดูสำนักอื่นด้วยนะคะราศีนะคะเออว่าจะให้อะไรนะคะไม่ได้ให้สุ่มสีสุ่มแปดนะคะเออ อีเพจหนึ่งให้ราสีหนึ่งอีกเพจหนึ่งให้ราสีหนึ่งไม่ได้นะคะทุกคนนะคะมีสิบสองเพจเท่ากับสิบสองราสีไม่ได้นะคะ,คนะคะ,เ,ะ,คะเออ <laughs> <laughs> เลขจะมาะเลขวันเกิดนะคะเลขบ้านเลขที่เบอร์โทรศรัพท์นะคะทะเบียนรถอะไรเนงะี้ยเนาะเออก็นำใส่ซู้ตายขอให้ฉันโชคดีไปเัอนนะครับขอให้ทุกคนถูกแล้ววันที่หนึ่งอ่าที่สองที่สามนะครับเพราะรางว,วันที่หนึ่งอยู่ที่นี่แล้ว อุ้ยเล็กอะไรเนี่ยก้าสีอะไรคะเนี่ยทุกคนคิดว่าเป็นก้าสีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวขอยัดดูก่อนนะคะเขาดิวกับเจ้ามือไว้หรือเปล่าเวลาสีไหนเนาะเออทุกคนฝากเขากลุ่มด้วยลิงด้านล่างนะคะเอออย่าโม่แต่หัวเลาะเพลินกันนะคะคลิกลิงด้านล่างด้วยนะจ๊ะเข้ากลุ่มเข้าอะไรกันไปนะคะพรุ่งนี้ก็มีลาวด้วย นะคะพวกนี้มีทั้งไทยทั้งลาวล้วยฉันเหนื่อยมากเลยนะคะแต่แต่ละอย่างนะคะรบกวนปู่แล้วรบกวนปู่อีกนะคะจุดทูบไทยเอ่ยแล้วจุดทูบลาวอีกสับสนปนเปนกันไปหมดแล้วทุกคนนะคะเออเธอไม่คิดว่าปู่ยาจท่านเป็นอัลซซเมอร์บ้างหรอคะเออท่านก็จะงมึนๆงงๆสักนิดนึงนะคะเพราะว่าขอแล้วขออีกนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีทั้งฮาหนอยลาวไทยนะคะเออมีสามหวยใหญ่รอสแตนบายรอในวันพรุ่งนี้นะคะเออสองพันหนึ่งร้อยคนดูฝากกดติดตามด้วยนะเก้าสี่อะไรเก้าสี่ศูนย์สี่วายเก้าสี่ศูนย์ ตรงกับเลขที่จุดเลยเก้าสี่เก้าเลิศนะคะเนี่ยแหละนะคะนี่คือตัวอย่างของคุณคุณเก๋ไก่นะคะเออบอกว่าตรงกับเลขที่จุดเลยนะคะจากที่จะซื้ออยู่แล้วสิบบาทคูณสิบบาทนะคะตอนนี้เริ่มละนะคะเออเริ่มดูเงินในบัญชีแล้วนะคะว่าสามารถใส่เพิ่มไปได้อีกเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตรงนะคะเลขตรงกับเลขทูบที่จุดได้ที่บ้านนะคะเออตอนแรกจะใส่ อยู่10บาท15บาทนะคะตอนนี้เริ่มดูแล้วนะคะเริ่มดูยอดตัวเองละนะคะว่ามันสามารถเพิ่มเติมไปได้อีกเท่าไหร่ดีนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะที่เราได้ให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะคะว่าตรงมากเลยตรงใจเวอร์นะคะเออชาววุ้นวายบ่ายตื่นเต้นนะคะออชาววุ้นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนะคะ <laughs> ทาวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นลอยละยี่เนาะโหเก้าสี่อุ้ยเก้าสี่ศูนจริงๆด้วยเธอปู่บอกงงแล้วนะคะนี่นะคะสลับเลขไทยของไอติมนะคะซึ่งก็จะไม่มีความตรงเลยนะ,ะ <laughs> นี่ทุกคน ะะเล็ขทูบอยู่ในแก้วแชมเปญนะคะเล็กทูบอยู่ในแก้วไวายเนาะแก้วแชมเปญนะคะเป็นแก้วแชมเปญมินิเนาะนี่นะคะขนาดแก้วจุดทูบก็ยังหรูหราหมาหอนนะคะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราต้องแพงอยู่แล้วนะคะเก้าสี่ศูนย์ทุกคนคะ่ะเลขทูบนะคะ บายตื่นเต้นเนาะเออเย็นเย็นกู้เงินนะคะเออรัฐบาลไทยนะคะนี่ให้ห้าหนึ่งสามหนึ่งห้าทุกคนขาเย็นปาตี้ค่ะนะโอเครู้เรื่องนะคะนี่ตรงกับเล็กทูบไหมนะคะอุ้ยทำไมคนในรูปทำไมหน้าขาวเลยหน้าข่าวซิดมากเลยหน้าข่าวจนหลอดนะคะทุกคนขาซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แบบนี้นะเออนี นี่อ่ะนี่นะคะห้าหนึ่งสามสามหนึ่งห้านะคะให้เม็ดเดียววัดดวงไปเลยค่ะเพราะว่าไหนไหนให้ให้เยอะก็ไม่มาแล้วก็ให้เม็ดเดียวไปเลยนะคะทุกคนคะนี่นะคะให้เม็ดเดียวไปเลยสามหนึ่งห้านะคะเพราะให้เยอะเต็มหน้ากระดาษแล้วก็ไม่มานะคะอืมก <Ừ. S 1> ็ลองให้เม็ดเดียวดูสามหนึ่งห้าเล้วยตัดเล่นไปเลยนี่ค่ะนะคะนี่ให้เต็มหน้ากระดาษแล้วนะคะให้ประมาณร้อยคู่แล้วก็ไม่มานะคะทุกคนค่ะ ก็ลองก็ลองให้ดูนะคะสามหนึ่งห้าเม็ดเดียว